ครับ พบกับช่องแมงทับพลูชาแนลนะฮะ ตอนนี้ก็พี่นกเป็นพ่อค้าเหรอ
พ่อค้า
ขายเสื้อ
ขาย 199 บาท
มา ค่อยจะขายให้
ไซส์ L
เบอร์โทร
ตัวละ 199 พร้อมส่ง
เบอร์โทร นะฮะ ก็มีเสื้อพีซีสกิน แสดงว่าแอดมินเอาออกมาใช้เนี่ย
ฮะ
เอาแอดมินเอาออกมาขายแล้ว
เอาก็สาวปานไง ของสาวปาน
อ๋อ อันนี้เสื้อมือสอง
มือแรก
มือแรกเนาะ อ๋อ ที่แจก
ไม่ได้แจก
แจก
เอามาขายให้ FC FC จะซื้อให้
อ๋อ
แต่เขาจะไม่ให้ลงไลฟ์ก่อน ก็เลยขายไม่ทัน อ๋อ ค่อยได้ตัวเดียว
นี่ฮะ เสื้อสีสวยๆ เนาะ ก็เสื้อเป็นเสื้อ
เสื้อผ้า
ของคาม ผ้าคามนะ ของพีซีสกินเนาะ
เขาจะบอกเป็นเสื้อย้อนยุคภูหินเหล็กไฟไง นี่ไง ภูเหล็กไฟนี่ นี่ไง ข้างหลังนี่เป็นเสื้อย้อนยุค
ตัวละเท่าไหร่เนี่ย
199 พร้อมส่ง ถ้าไซส์เจ้าน่ะ 150
พร้อมส่งนะ
ถ้าตัวเท่าเจ้าน่ะ 150
150 เนาะ นะฮะ นะครับ มีใครเอาไปบ้างแล้วเนี่ย
ได้ขายสองสามตัวเลยได้
ได้ขายสองสามตัวแล้วเนาะ
FC นั่นแหละซื้อให้นะ ไม่มีใครซื้อเองหรอก
อะไร
เพราะว่ามันได้ลงไลฟ์ก่อน
อันนี้ลงไลฟ์นะ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปนะ FC นะฮะ ก็จะหลากหลายสีมากเลย อันนี้สีครามขาวเนาะ นะฮะ แล้วก็สีแดงก็มีนะครับ สีขาวล้วนก็มี อันนี้อะไรจักรยานน่ะนะ กกอกนะ สมัยนู้นนะครับ ด้านล่าง
ไหน
นี่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อ นี่ ตัวนี้ก็สวยเนาะ
สวยนะ
เบอร์ XL
XL นะครับ
อุ้ย ตัวนี้สวย
ตัวนี้นะฮะ
กกอก
FC นะ
แลนด์มาร์ค
ฮะ
2020
อันนี้คือตัวละ 199
99
นั่นเองนะ FC สวยมากนะฮะ แล้วก็จะมีสีชมพูนะครับ สีชมพู มีสี
สีชมพูแล้วก็มี
สีชมพู
สีเหลือง
สีเหลืองด้วยเนาะ
นี่ สีชมพูนี่สวยเลยนี่เนาะ นี่เบอร์อะไร
นะฮะ
เบอร์
เบอร์อะไร
เบอร์ L
เบอร์ L
XL สีชมพูก็สวยนะ
อันนี้แดนภูไทยใช่ไหม
ก็หินเหล็กไฟข้างหลัง
อ๋อ มันเขาพิมพ์อยู่เนี่ย แดนภูไทย
แดนภูไทยระเบอ
ระเบอ ระเบอ
นี่ไง
ระเบอ
ผ้ามันเนื้อดีนะ มันเป็นนิ่มๆ
ผ้านิ่มๆ เนาะนะฮะ
อ่อนๆ บางๆ ไง
นี่
นี่นะครับ ระเบอ ระเบอนะฮะ บ้านกกอกนะ FC
แม่น
นี่นะ ตัวละ 199 ทุกตัวเลยนะครับผม สีแดงนะฮะ สีแดงก็สวยนะเนี่ย
เออ สีแดงตัวเท่าเจ้าเลย
เออ ก็สวยดีนะ FC สวยนะ
เฮ้ย เหมือนสีแดงผ้าจะดีกว่าว่ะ
ใช่ เนาะ ใช่ แต่ว่าสวย
สีนะครับ สีผ้าจะดีกว่าสีชมพู
นี่นะ FC สวยเนาะนะครับ ผมว่าอันนี้จะสวยมากเลยนะ ใช่ ทุกตัว สีแดงสวย แบบเนี้ยนะ แบบคนแดนภูไทระเบ้อระเบ้อนี่สวยเนาะ ผ้าเนี่ยนะฮะ นะครับ มันจะมีสีชมพู อ๋อ แล้วก็มีสีแดง มีสีขาวนะครับ
นี่ไง สีส้มก็มี
มีสีส้มก็มี
เบอร์ L สีส้มนะ
นี่นะครับ เป็น PC สกรีนนะครับ นะฮะ แล้วก็สีครามนะฮะ ตาม
อุ้ย สีไซส์นี้นะ สีเหลืองเข้มแมง
ฮะ
นี่ไง
สีเหลืองนะฮะ สีเหลืองเข้มก็มีนะ
สีเหลืองก็มี
นี่นะครับ ระเบ้อ
เบอร์ S
เบอร์ S
เท่าเจ้าเลย อุ้ย คู่กันเลยได้เลยนะเนี่ย ชมพูกับสีนี้
มันต้องมีคู่กันเสื้อนะ
สีเหลืองนี่ไง สีเหลืองกับสีชมพูกับสีชมพูกับสีชมพูตัวนั้น มันจะเข้ากันเลย เป็นไหม
มันต้องซื้อให้แฟนคนละตัว
ใช่ คนละตัวเลย
ใช่ แสดงว่าพี่ก็ต้องซื้อให้พี่แดงคนละตัว
ฮันเดค่ะ ฮันเดค่ะ
นะ
แมงเราต้องซื้อเป็นพ่อแม่แมงมีคู่แล้ว
ใครคู่ผม
ไม่รู้สิ
นะครับ นี่
ผักบุ้งไผก็บ่อยากเนาะ บ่แม่นบุ้งเนาะ
ต้องเอาไปผัดกินคุณตา
นะฮะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆ นะ FC ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ช่องแมงทับพลูชาแนลครับ ขอบคุณมากครับผม